ยินดีต้อนรับสู่โลกนิทานของเทนเทนวันนี้เสนอตอน วันนี้เจ้าสองมดแดงและมดดำออกไปหาอาหารและพบกับน้ำตาลก้อนใหญ่หนักถึง1 กิโลกรัมเมื่อกลับมาที่รังเจ้าดำก็ตัดสินใจเป็นฝ่ายตั้งโจทย์บ้างเพื่อให้มดแดงได้ทดสอบไหวพริบของตนเอง เจ้ามดดำกล่าวว่าข้าจะตั้งโจทย์ให้เจ้าหากเจ้าตอบได้ภายใน10 วินาทีข้าจะยกน้ำตาลก้อนนี้ให้เจ้าแต่ถ้าไม่ได้ข้าจะเก็บน้ำตาลนี้ไว้เอง เจ้ามดแดงพยักหน้าพร้อมที่จะรับคำท้าเจ้ามดดำถามว่าถ้าน้ำตาลก้อนนี้หนัก1 กิโลกรัมและเราจะแบ่งมันเป็นส่วนเท่าๆกันให้กับมดทั้งหมด10 ตัวแต่ละตัวจะได้น้ำตาลหนักเท่าไหร่ เจ้ามดแดงคิดอย่างรวดเร็วและตอบว่าแต่ละตัวจะได้น้ำตาลหนัก100 กรัม เจ้ามดดำยิ้มและยอมรับว่าเจ้ามดแดงตอบถูกต้องทั้งสองต่างหัวเราะกันและแบ่งน้ำตาลก้อนใหญ่นี้ให้เพื่อนๆในรังทุกตัวได้ร่วมแบ่งปันกันอย่างสนุกสนานและมีความสุข ขณะที่เจ้ามดแดงและเจ้ามดดำกำลังแบ่งน้ำตาลกันอยู่นั้นลูกน้องมือขวาของเจ้ามดดำชื่อตะนอยก็พูดแทรกขึ้นมาว่าถ้าน้ำตาลเปียกละ เจ้ามดดำหันไปมองตะนอยและยิ้มก่อนจะตอบว่าถ้าน้ำตาลเปียกมันจะหนักกว่าปกติเพราะน้ำตาลจะดูดซับน้ำเข้าไปทำให้แบ่งออกเป็นส่วนเท่าๆกันได้ยากขึ้น เจ้ามดแดงเสริมว่าจริงด้วยตะนอยพูดถูกเราอาจจะต้องใช้วิธีการอื่นในการแบ่งน้ำตาลเช่นใช้เครื่องมือวัดน้ำหนักหรือใช้ถ้วยตวงเพื่อให้แน่ใจว่าแต่ละส่วนมีปริมาณที่เท่ากัน ตะนอยพยักหน้าเห็นด้วยทั้งสามมดจึงร่วมกันหาวิธีแบ่งน้ำตาลเปียกให้เป็นส่วนเท่าๆกันอย่างแม่นยำเพื่อให้ทุกตัวในรังได้รับน้ำตาลอย่างเท่าเทียมกันทุกตัวในรังก็ได้ร่วมกันกินน้ำตาลด้วยความสุขและความสามัคคี ขณะที่เจ้ามดแดงและเจ้ามดดำกำลังหาวิธีแบ่งน้ำตาลเปียกกันอยู่เสียงของลูกน้องเจ้ามดแดงชื่อก้ามโตก็พูดแทรกขึ้นมาช้าก่อน ถ้าน้ำตาลเปียกแล้วเราจะเอากลับยังไงเจ้ามดแดงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่าก้ามโตพูดถูกน้ำตาลเปียกจะติดกันเป็นก้อนและยากที่จะขนกลับเราต้องหาวิธีที่เหมาะสมเพื่อขนย้ายน้ำตาลเปียกนี้ เจ้ามดดำเสนอว่าเราสามารถใช้ใบไม้ใหญ่หรือเปลือกไม้แห้งมาใช้เป็นภาชนะเพื่อห่อน้ำตาลเปียกแล้วค่อยๆขนกลับไปยังรัง ก้ามโตพยักหน้าเห็นด้วยและกล่าวว่าใช่เราสามารถห่อใบไม้หรือเปลือกไม้เพื่อป้องกันน้ำตาลเปียกไม่ให้หล่นหรือหกออกมา ทั้งกลุ่มมดจึงเริ่มหาวัสดุที่เหมาะสมในบริเวณนั้นพวกเขาใช้ใบไม้ใหญ่และเปลือกไม้แห้งมาห่อหุ้มน้ำตาลเปียกอย่างระมัดระวังแล้วค่อยๆขนกลับไปยังรังเมื่อถึงรังทุกตัวในรังต่างก็ได้ร่วมกันกินน้ำตาลด้วยความสุขและความสามัคคี ภาพตัดมาที่อเดบาและยอ สามกบเพื่อนรักที่กำลังสังเกตเห็นเจ้ามดแดงและเจ้ามดดำกำลังขนน้ำตาลเปียกด้วยความร่วมมือกัน ยอจึงถามขึ้นมาว่าทำไมมดสามัคคีกันจัง อเดซึ่งเป็นกบที่มีความรู้มากที่สุดในกลุ่มตอบว่า มดเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีระบบสังคมที่ซับซ้อน พวกมันต้องทำงานร่วมกันเพื่อความอยู่รอดและความสำเร็จของรังของมัน ถ้าไม่มีความสามัคคีพวกมันจะไม่สามารถหาอาหารหรือปกป้องรังของมันได้ บาเสริมว่าใช่แล้วมดแต่ละตัวมีหน้าที่เฉพาะเช่นการหาอาหารการดูแลลูกมดและการปกป้องรังพวกมันรู้ว่าการทำงานร่วมกันจะทำให้พวกมันสามารถทำหน้าที่ของตนได้ดีขึ้น ยอ พยักหน้าเข้าใจและกล่าวว่า น่าสนใจจังพวกเราควรเรียนรู้จากมดเพื่อที่จะสามารถทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นเหมือนพวกมัน ทั้งสามกบจึงนั่งดูเจ้ามดแดงและเจ้ามดดำทำงานร่วมกันด้วยความสามัคคีและเข้าใจมากขึ้นถึงความสำคัญขององค์การทำงานร่วมกันในทีม